แม่ใหญ่ก็คือ สบายดีพ่อแม่พี่น้องฮักแพงทุกท่าน มื้อนี้เราสิพามาห่อส้มหมูเนาะพี่น้อง ห่อส้มหมูแบบลาวๆเนาะ แต่บ่แม่นวิธีการคั้นเด้อพี่น้อง บ่แม่นวิธีการคั้นส้มหมู อันนี้สิห่อส้มหมูซื่อๆ แม่ใหญ่เพิ่นได้ปรุงไว้เรียบร้อย แล้วก็สิมาห่อเนาะพี่น้อง ห่อให้สวยงามให้จบงาม นี่เนาะ มื้อนี้ก็สิมาห่อส้มหมูนำแม่ใหญ่เนาะ เป็นลูกมือของแม่ใหญ่ ห่อใส่ใบตองกล้วยเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแม่ใหญ่กำลังห่อ นี่ นี่ก็แม่นวิธีการห่อเนาะ แม่ใหญ่เพิ่นสิเอาอั่นใบหมากยมรองเนาะ แล้วก็ตักเอาเนื้อหมู เนื้อหมูที่แม่ใหญ่น่ะหมักไว้แล้ว แล้วก็เพิ่นสับแล้วก็หมักแล้วเนาะ หอมหวนหวนพี่น้อง สับไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ก็เลยหอมหวนหวน เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะ
ใหญ่คักเนาะ
ใส่พริกลงไปแม่ใหญ่ ใส่จักหน่วย สี่หน่วย แม่ใหญ่จัดเต็ม ใส่พริกสี่หน่วยเนาะ
โอ้สิห่อแล้วบ่
สบายดีไหมยาย
สบายดีห่อส้มหมูเด้อพี่น้องเอ้ยห่อส้มหมูเป็นอะไรดอก <laughs> ห่อเบิ้งเป็นง่ายๆ
หลังจากห่อแล้วก็มัด เอาตอกเนาะมัดเนาะ ถ้ามียางกระติ้วก็เอายางกระติ้วมัดก็ได้
มียางกระติ้ว
จะใส่หยังแหน่แม่ใหญ่ในส้มหมู
ใส่ข้าวใส่กระเทียมใส่แป้งนัว
เพิ่นใส่ข้าวพี่น้อง ใส่กระเทียม ใส่แป้งนัว เกลือเด้จ้ะ
เกลือก็ใส่
ใส่ อันนี้เป็นเนื้อหมูที่
อืม มันแข็ง
สับแล้วมันอยากสมแล้วจ้ะเอาไหมอยากสมแล้ว
อืม อืม
เฮ็ดไว้เมื่อคืนนี้เด้พี่น้อง มันก็เลยอยากสมเนาะเอาใบยมมาห่องคือบ่ใส่หลายๆแม่ใบยมสดก่อนอันนี้แม่นใบยมเนาะกินบ่พี่น้องตำหมักยมมื้อนี้หมักยมดกดกชวนกันกับเอื้อยพองว่าตำหมักยมกินบ่มื้อนี้ นี่ เหลืออีกสองแล้วเนาะ ในการห่อของเรา แม่ใหญ่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นสับหมูแล้วก็ใส่อัน ข้าวเนาะ มีข้าวแล้วก็ กระเทียม เกลือแป้งนัวเนาะ ส่วนที่สิเฮ็ดให้หมูส้มนี่สิแม่นข้าวกับกระเทียมเนาะแม่ใหญ่
อืม
ข้าวนี่คั้นส้มผักก็ได้ใส่เด้อพี่น้อง คั้นส้มผักดองเนาะก็ใส่ข้าว ก็เป็นส้มผักเนาะ ถ้าบ่ใส่ข้าวนี่ก็บ่ส้มเนาะ จุดสำคัญสิอยู่ในข้าวเนาะ
จังนัว
คั้นเห็ด คั้นเห็ดปวกก็ใส่นะแม่ใหญ่ข้าวนี่เนาะ
มันจังนัวใส่เขา
ข้าวเหนียวนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวนึ่งเนาะ หมกที่สองแล้วแม่ใหญ่เฮ็ด มันก็จีกตองซอยแม่ใหญ่ เดี๋ยวจะมาเป็นลูกมือเนาะบัดนี้ หลังจากที่ว่าแม่ใหญ่เฮ็ดเนาะ เราก็สิมาเฮ็ดนำแม่ใหญ่เนาะ เพิ่นพาเฮ็ด
เอามาเอาพริกเอามาใส่สิ
เอาใบตองรองแนวนี้เนาะ ก็เอาใบตองรอง ใบ หมากยมพี่น้องใส่ รองใส่ ใหญ่ไปเนาะ เอายับมาใบ เพิ่นเอาอัน หมากพริก เพิ่นสิเอาใส่ แล้วก็สิใส่พริกเด้อบัด ใส่สามเนาะ
ไม่ใช่ห่อใหญ่เลย
ย้านมันเบิดบ่ เอาคืนซะ
มัน มันห่อใหญ่มันก็บ่งามมันก็บ่แน่น
บ่งามแม่ใหญ่ว่าพี่น้อง เอ้า เราก็ตักคืนเนาะ มันบ่แน่นแล้วอะ การก่อเนาะบัดนี้ เพิ่นอยากให้มันแน่นเด้ ก่อเขา ก่อเขาแน่นแน่น นี่เนาะ เราก็คั้นอีกให้มันแน่น เราก็เฮ็ดอันนี้เนาะบัดนี้ พับ นี่ใส่สองใบเลยเนาะ ใส่สองใบพี่น้อง เรายังบ่พับเด้อพี่น้อง ใส่อีกเอา
โอ้ยกะกิ้งพร้อมกันนะวะ
<laughs> แม่ใหญ่อะคือบ่กิ้งพร้อมกันเอากิ้งคนละเทื่อซะ สองใบคือกันเราก็นี่ ห่อหมูเราก็บ่ถึง
อืม แม่ใหญ่โตเหรอเอาไปตรงใหญ่เขาก่อน
<laughs> เอามาแม่แม่ไม้เจ้าน่ะต่อกันเอามาดูบัดนี้ ส่วนมันบ่ถึงกันเลยนี่
บ่ถึงนะของตัวไปเอาตัวเนี่ยใหญ่เขาก่อน
ไม่เป็นไรเนาะพี่น้อง เราก็มัดไว้แล้วเนาะมันบ่ถึงกันก็ <laughs> นี่ มัดไว้ไว้นี่ให้มันถึงกันเนาะ <laughs> มันก็บ่หลุด เอาเอาเอามันสิขี้ร้ายโพด เราก็มัดอีกส่วนหนึ่งเราก็เป็นได้พี่น้องงาม <laughs> งามอยู่บ่ของข้อย นี่ อยู่คักบาดในตลาดเขาคือห่อสั้นๆปุ้มๆมันน้อยเนาะมันใส่น้อย
ง่ายจ้ะ ห้องใส่หน่อย
เด้พี่น้องโว้ยปานหยังคักปานหยังบาดนี้เนาะเราสิห่อบ่น้อยๆเด้อบาดเด้อเราสิห่อเอาน้อยๆบาดนี้เราก็เราสิให้มันงามเนาะบ่ให้มันใหญ่เราก็ได้
อืม
มันใหญ่เลยไหมของเจ้านะ
นั่นเลยนะ
มันสิเฮ็ดเอาน้อยๆนะบ่เอาอันใหญ่มันสิขี้ร้ายนี่เอาน้อยเดียวเราสิเฮ็ดให้มันงามเด้เอาน้อยหนึ่งเราก็ได้
อ่า
ใส่หมกพริกหน่วยหนึ่งก็พอ ตอนนี้เราก็ห่อเป็นที่เรียบร้อยสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องแม่ใหญ่ก็คือสิเก็บข้าวพับนับกระทง ไว้ให้มันสมเนาะบัดนี้ในการไหว้เพิ่นก็สิไหว้บ่ให้มันขวมนี่แล้วเพิ่นนอน เพิ่นตั้งไว้เนาะในการไหว้ก็สำหรับคลิปนี้เราสิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้องขอจบลงเพียงส่ำนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้แล้วก็เป็นกำลังใจให้อันนี้สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ